สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมหัวแตกเนาะ สลอสเลจนหัวแตก คันอีกนั่นนึงสิเอิ้นขนมอมยิ้ม สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมโคโลเคเลเด้อจ้า มันก็มีภาษาเอิ้นมันอยู่ดอก มีน้ำมันพืชเนาะ ทานตะวัน ประมาณ เฮาตักใส่ช้อนนี่ประมาณหกช้อนจ้ะ แป้งสาลีครึ่งกิโลจ้ะ แล้วก็น้ำตาลก็หกคือกันเด้อจ้ะ แล้วก็มีไข่ใบหนึ่งจ้ะ แล้วก็อันนี้คืออันนี้หยังว่าหั่นกะ ผงยีสต์จ้ะ จักสองซอง แล้วก็กลิ่นน้ำตาล กลิ่นวานิลลาจ้ะ ซองหนึ่ง ผงฟูนิดหน่อยจ้ะ ผงฟูที่เฮาใส่มันเหลือครึ่งซองจ้ะ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดาสำหรับเฮ็ดขนมเด้อจ้ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็นมอุ่นจ้ะ โอเค เฮาสิมาเฮ็ดส่วนผสมเลยเด้อจ้ะ เฮาก็สิร่อนแป้งมันเด้อจ้ะ แป้งครึ่งกิโลให้มันเบาจ้ะ ร่อนจนมันเบิดเลยจ้ะ โอเคจ้ะ น้ำก็ประมาณครึ่งลิตรนั่นแหละจ้ะ น้ำก็นมนะจ้ะ เอาไปอุ่น ให้มันอุ่นก็ครึ่งลิตร เฮาก็สิใส่ยีสต์ลงไปเลยจ้ะ สองห่อเลย แล้วก็น้ำตาลกลิ่นวานิลลาซองหนึ่งจ้ะ แล้วก็น้ำตาลอันนี้เฮาก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะ เฮาก็สิมาเบิ่งว่าผงยีสต์เฮามันตายบ่ ถ้าตายเฮาก็ใส่บ่ได้ เฮาก็ต้องไปหามาใหม่ ต้องรออีกจักประมาณจัก 5 นาทีจ้ะ โอเคจ้ะ หลัง 5 นาทีเนาะ ผงยีสต์เฮามันก็ขึ้นฟูดีแล้วจ้ะ แสดงว่าเชื้อบ่ตาย เฮาก็สิมาทำการผสมเลยเด้อจ้ะ เฮาก็สิใส่ไปเลยจ้ะ สิตีเอาดอกเด้อ ขี้คร้านนวด ใส่อ่อนๆ ไปก่อนจ้ะ บัดนี้เฮาก็จั่งว่าสิเพิ่มความแฮงนี่ก่อน ไข่หนึ่งฟองจ้ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ไปเลย เดี๋ยว ผงฟูจ้ะ ครึ่งซอง นมโคโลฟิเลก็ว่ากันไป น้ำมันพืชจ้ะ 6 ช้อนจ้ะ ใส่ไปเลย มันพืชทานตะวันจ้ะ เอ้า แตก อิหยังวะ โชคบ่ดีบ่ ใจเสาะอีหลีแก้วนี่ ที่จริงนวดกับมือก็ดีจ้ะ เพราะว่าคร้านนวดกับมือ แป้งจนสิแล้วละจ้ะ ลืมหยังหัวบ่จ้ะ ลืมเกลือ เอาประมาณนี้แหละ โอ้ ขี้ลืมอีหลี บ่ได้กระซิบ ปั่นมาสักพักหนึ่งจ้ะ เพราะเกลือมันเข้า โอเคจ้ะ น้ำมันพืชโรยหน้าสักหน่อยวันนี้ บอกไว้เลยว่าบ่อยากมือเปื้อน เฮาก็สิเอาไปคลุมเนาะกันแลบสัก 1 ชั่วโมงจ้ะ โอเคจ้ะ มาเบิ่งจ้ะ เฮาพักแป้งไว้ประมาณเกือบชั่วโมงจ้ะ แป้งมันก็ขึ้นเป็นสองเท่าจ้ะ บัดนี้เฮาสิมาทำการทอดเลยเด้อจ้ะ มาเบิ่งจ้า เฮาพักแป้งไว้ประมาณเกือบชั่วโมงจ้า แป้งมันก็ขึ้นเป็นสองเท่าจ้ะ บัดนี้เฮาสิมาทำการทอดเลยเด้อจ้า โอเคจ้า เฮาสิเอาเหลืองกับประมาณนี้ล่ะ ขนมสลอสเล คือว่าอีกหนึ่งก็ขนมอมยิ้ม อมยิ้มเนาะ สว่าสลอสเล สลอสเล จนหัวแตกเลยจ้า กรอบนอกนุ่มในจ้า โอเคจ้ะ เฮาก็สิโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ที่หาได้ในห้องครัวเฮานี่แหละ ต้องไปหาซื้อดอก โอ้ย หลายโพด เอามาปั่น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  ก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งอะจ้ะ ซิ่งอีหลีเด้เนี่ย เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ <laughs> ขนมหิมะเนาะบัดนี้ เอิ้นเป็นขนมหิมะก็ได้เนาะจ้ะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า